ผมแค่อยากจะออกมาชี้ให้เห็นความต่างค่าของ Max Consecutive Loss กับ Maximum Drawdown ว่ามันต่างกันนะ
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ คนนะครับเขาเข้าใจว่าการที่เราไปเจอ Max Consecutive Loss หรือว่าการแพ้ติดกันต่อเนื่องสูงสุดในระบบเทรดของตัวเองที่ผ่านการทดสอบมาแล้วครับ นั่นคือจุด Maximum Drawdown ซึ่งมันไม่ใช่ ลองจินตนาการตามผมดูก็ได้ครับว่า สมมุติว่าในระบบเทรดของผมเนี่ยออกแบบมา พบว่ามันมีอยู่ปีหนึ่งอะครับที่ Maximum Consecutive Loss มีการแพ้ติดกันสูงสุด หก ครั้ง ลองนับดูนะครับ
อืม
แพ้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 ติดกัน หก ครั้ง
อืมอืม
กับอีกห้วงหนึ่งอะครับ ผมมีการแพ้ติดกัน สอง ครั้งกลับมาชนะ หนึ่ง ครั้ง แพ้ต่อไปอีก สาม ครั้ง ชนะ หนึ่ง ครั้ง แล้วแพ้ต่อไปอีก สาม ครั้ง เห็นไหมครับว่าไอ้ห้วงการแพ้ของในรูปแบบที่สองเนี่ยมันไม่ได้เป็นการแพ้ติดติดกัน
อืม
จนกระทั่งมันเกิดเป็น Max Consecutive Loss แต่ในห้วงเวลานั้นนะครับ มันเกิดไม้แพ้มาขั้นมากกว่าไม้ชนะ ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมจะบอกว่ามันก็สามารถที่จะสะสมทำให้เกิด
อืม
loss หรือว่า drawdown สะสมขึ้นไปสูง จึงเป็นที่มาของการทำให้เกิด Max Drawdown ได้ ก็เลยจะบอกว่ามันไม่เสมอไปหรอกว่า Max Consecutive Loss เนี่ยมันจะเป็นตัว Max Drawdown
อ่าอย่างเช่นตัวนี้มี Max Con หกไม้นะครับ ตอนที่ Max Con หกไม้เนี่ย มันจะทำดอดาวขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นมีไม้ชนะกลับมา แล้วก็มีไม้แพ้ต่อเนื่องอีก สาม ครั้ง แล้วมีไม้ชนะกลับมา แล้วก็แพ้ต่อเนื่องอีกประมาณ สี่ ครั้ง เพราะงั้นดอดาวที่เกิดขึ้นในระบบเนี่ยมันเลยทำ higher high ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาจบที่ตรงนี้ที่โอนมันดันไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย สมมติ Max Con ตัวนี้ หก ครั้งทำให้ดอดาวมาที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า Maximum Drawdown เกิดขึ้นจริงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เนื่องจากมีการแพ้ต่อเนื่องที่ไม่ใช่ Max Consecutive Loss แต่มันแพ้ต่อเนื่องติดติดกันมาอีกทำให้พอร์ตเราไม่ทันได้ Recovery ตัวเอง แล้วก็เกิดเป็น Maximum Drawdown ที่เกิดขึ้นในระบบตรงนี้
คือการหาค้นหาดอดาวเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้นะครับ ที่เราต้องพลอตกราฟออกมาตามลำดับออเดอร์ที่ปิดเพื่อมาดูว่ามันเกิดการแพ้ติดกันกี่ครั้ง
อืม
มีการแพ้สลับชนะห้วงหน้าตามันเป็นยังไง
อืม
พลอตมันออกมาว่ามันสะสมแล้วมันก่อให้เกิดตัว Max Drawdown ขึ้นตอนไหน เราไม่สามารถที่จะไปเก็บแค่ win loss ว่าปีนี้ชนะกี่ไม้แพ้กี่ไม้ เรามานั่งนับดูเองว่าอ๋อโอเคตัว maximum drawdown เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่านี้เท่านั้น หรือว่าเอา gap ของ consecutive loss ที่มันสูงที่สุด เจ็ด ครั้ง หก ครั้งเนี่ยเอามาบอกว่าตรงนี้แหละคือความเสี่ยงสูงสุดของพอร์ตเราแล้ว
อืม
ทำไม่ได้ ยังไงก็ต้องพลอตกราฟออกมาอยู่ดี
อืม